Do you know the waffle song?
I don't know the waffle song.
Well,
Somewhere over the waffle.
over the waffle, waffle.
ครัว 5 ดาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วกับเชฟแดเนียล
กับประดำตัว
ในรายการครัว
ห้าดาว
5 ดาว วันนี้เราจะทำเมนูที่ว่าทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย
ใช่
วันนี้ชื่อเมนูว่าช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตวาฟเฟิล
ไม่
ช็อกโกแลตวาฟเฟิล
ไม่
ช็อกโกแลตวาฟเฟิล
เฮ้ย คนไทยต้องพูดแบบนี้ ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตวาฟเฟิล
วาฟเฟิล This is a sort of Belgian style waffle. Waffle come from Belgium.
เบลเยียม เอาเหรอ
Chocolate also come from Belgium.
โอเค อันนี้upscale มากกว่าเบลเยียมวาฟเฟิลแล้ว อันนี้คือช็อกโกแลต
กับ ช็อกโกแลต
วาฟเฟิล
Chocolate waffle. Okay, very easy actually. Easy recipe. Eggs, milk, flour,
ใช่
sugar, vanilla, cocoa powder, a bit of oil so they don't stick. I put coffee in my one because I like the chocolate and coffee always.
เอสเปรสโซ่
They're like a good friend. No? They're like home.
เขาเป็นแฟนกัน
<laughs> Okay, I start ใช่ไหม
อันนี้เราก็จะแยกไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงนะคะ
Okay, then we add the milk.
ใส่นมเข้าไป กาแฟเอสเปรสโซ่1ช็อต ถ้าทำให้เด็กๆก็ไม่ต้องใช้ตัวกาแฟ
Okay, and some vegetable oil.
ใส่น้ำมันพืชนะคะ วานิลาของ McCormick นะคะ จะเป็น vanilla extract เป็น pure vanilla จากเกาะมาดากัสการ์ค่ะ เราก็ผสมให้เข้ากัน
So we have flour.
มีแป้งนะคะ เป็นแป้งสาลี แล้วก็ ผงโกโก้
We have cocoa powder, 100% cocoa ใช่ไหม
ใช่ Today we use the cocoa สีมาตรฐานก็คือไม่ได้ต้องการให้เขาดำมากๆนะคะ จริงๆแล้วเขามี 3 สี Standard one and Dark Brown one แล้วก็จะมีแบบ Super Dark
Super dark.
นี่
Okay, and then we have sugar, two kind,
Sugar เราก็จะมี
brown and white.
น้ำตาลทรายแดง รสชาติของน้ำตาลทรายแดงก็จะดีกว่า ส่วนไอ้เจ้าน้ำตาลทรายขาวเนี่ยทำหน้าที่ในการที่จะสร้างโครงสร้างของวาฟเฟิลให้มีความกรอบข้างนอกค่ะ
Baking powder and baking soda.
ใช่ baking powder ก็คือผงฟู แล้วก็เบกกิ้งโซดา แล้ว ก็ salt
Make it a bit more fluffy and some salt.
แล้วก็เกลือ
Do you know the waffle song?
I don't know the waffle song.
Well,
Somewhere over the waffle.
over the waffle.
Somewhere over the rainbow.
Over the waffle.
Over the waffle.
Waffle. Okay, let's go, let's go. Just mix it in.
ผสมผสมผสม อันนี้เราก็จะตีไข่ขาว3ฟองนะคะ ให้เรียกว่าขึ้นเต็มที่ อันนี้เราจะตีให้เขาเรียกว่า stiff peak หรือว่าไข่ขาวนี่แบบแข็งที่สุด
Looks good.
Enough.
Yeah, good. So <laughs> put on top, put on top.
ให้ตะล่อมนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวไข่ขาวเนี่ยมันยังไม่แตก มันยังเก็บฟองอากาศไว้ แล้วเวลาที่เราเอามาทำเป็นวาฟเฟิลเนี่ยเขาก็จะได้เนื้อเบาฟู อันนี้เป็นเทคนิคของเชฟเลย คือแบบว่าต้องการให้มันมีความเบา แล้วก็ฟูนุ่ม
Do you know the <laughs> waffle song? <laughs>
วาฟเฟิลซองอีกแล้วเหรอ
I don't know.
ในส่วนของวาฟเฟิลวันนี้นะคะ เราจะเสิร์ฟคู่กับไอศครีมวานิลา แล้วก็ช็อกโกแลตซอสนะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น1จานที่เป็นของหวานที่ทำง่ายๆก็อร่อยด้วย
อร่อยใช่
มา
Okay, chocolate sauce, very, very simple. Boil the milk.
ช็อกโกแลต Tulip เนี่ย เนื่องจากว่าจะเป็นช็อกโกแลตซึ่งเขาสามารถจะทนต่ออุณหภูมิเวลาที่แบบออกนอกห้องแอร์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำละลายของช็อกโกแลต Tulip ก็อาจจะมีความแตกต่างจากช็อกโกแลตอื่นทั่วๆไปนะคะ ซึ่งตรงนี้ง่ายๆมากๆ ก็เอานมนะคะตั้งให้เดือด แล้วก็เอาตัว dark choc เนี่ยเราใช้เป็นสีกลางนะคะ เป็นแบบนี้ dark choc เราก็เอามาต้มนมให้เดือด เราก็ใส่ลงไปเลย ใส่น้ำตาล brown sugar dark chocolate สำหรับอันนี้เนี่ยเขามีความหวานอยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องการให้เขามีความหอมเพิ่มขึ้นจากตัวน้ำตาลทรายแดงค่ะ ก็ทำง่ายๆ แล้วเราก็ทิ้งให้เขาเย็นลงนะคะ เราก็ไปใช้เป็นช็อกโกแลตซอสสำหรับวาฟเฟิลวันนี้ได้เลยค่ะ
So let's go. Our fluffy waffle mix. Go straight in there.
เราก็เครื่องวาฟเฟิลร้อนแล้ว เราก็จะใส่ส่วนผสมลงไปนะคะ เวลาใส่เนี่ยไม่ต้องใส่จนเต็มพิมพ์ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวปิดลงไปเนี่ยเขาก็จะขยายตัวแล้วเขาก็จะบวมขึ้นพองขึ้น ช็อกโกแลตซอสได้แล้ว
Good.
อันนี้เราต้องทิ้งไว้ให้ช็อกโกแลตซอสเนี่ยนะคะ เรียกว่าเย็นก่อน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย เดี๋ยววาฟเฟิลเราเสิร์ฟกับไอศครีมเนี่ยช็อกโกแลตซอสร้อนๆเนี่ยราดลงไปก็ไอศครีมละลายทันที
My waffle also done. Let's have a look at this.
โอ
Good.
้
Crispy on the outside.
มันกรอบนอกนุ่มในใช่ไหมเชฟ
We just laid it up.
นี่ สวยงา
So,
ม ตอนนี้พร้อมแล้ว เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ
serve, serve, serve. You're hungry too.
ใช่แล้ว อยากกินแล้ว
Me too, me too. So we have our hot waffle. Then we just top it with our chocolate sauce and some ice cream.
ไอซ์ อันนี้ช็อกโกแลตซอสเย็นแล้ว
So beautiful.
สวยงาม เสร็จเรียบร้อยแล้ว ช็อกโกแลตวาฟเฟิล
Too big.
Too big.
<laughs> I can't fit that in my mouth. You can though.
ไม่สวยหรอก ผู้หญิงต้องกินเล็กๆ
Very,
อร่อยอ่ะ
very chocolatey.
เป็นแบบไอศครีมด้วย
Super chocolate. Wait. Nice and crispy, the waffle, no?
วาฟเฟิลเนี้ยมันจะมีความเบา ความกรอบนอก แล้วก็นุ่มใน แล้วก็หอมกลิ่นช็อกโกแลตมากๆเลยนะคะ เรียกว่าช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
Chocolate, chocolate.
ช็อกโกแล ต ช็อกโกแลต
Very good.
Yummy ลองทำดูนะคะ ช็อกโกแลตวาฟเฟิลแล้วพบกันใหม่ในครัว
Waffle.
5 ดาว
Ah,
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe
Subscribe, subscribe. <laughs> Bye bye. Thank you.
มาดามตวง Inspiring Culinary.